สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราก็สิ เมือไร่เอารถไถเมือ มาฉีดยาฆ่าหญ้าพี่น้อง บ่าวหมื่น บ่าวหมื่นครับเช่นเคย แต่ว่าเราคาถือของให้เพิ่น
มันมีคนเที่ยวเด้ ว่ามีคนเที่ยวมันก็เออ
เราเที่ยวเลยนะ ของแท้เดะ ปล่อยก็ได้เว้ย
เอาสิ
จั่นเลาอวยรถกลับบ่จัก
บ่บ่เห็นหอดครับ
น้ำห้วยธาตุหลายพี่น้องเอ้ย
เห็นหอดบ่เด้
ลุยเลยมากับบ่าวหมื่น สายลุย กูว่ามันบ่หลายปานนี้นะ บางเลามา ส่ำนี้ว่าว่ารถนัดดวงตกน้ำอะ บ่ไล่บ่ไล่มันแคบ ส่ำนี้ว่าว่ารถนัดดวงตกน้ำอะ บ่ตกน้ำห้วยธาตุก็มีได้เทื่อหนึ่งอะ มีดมึงนี่มันสิบ่เหี่ยบ่มีดมึงนี่ มีดมึงบ่เหี่ยบ่ มึงมัดไปดีแต่ว่า เกือตัดทางเว้ย คืนนี้กูว่ากูสิพามึง กูว่ากูสิชวนมึงมาแถวนี้นะ ว่าแต่น้ำมันไหลไหลหั้นเด้
เออไปทางไหน
ไผจากเว้ย
ทางกลางเลยบ่ เขาเที่ยวฮะ
มา
เขาเที่ยวทางไหน
เขาก็เที่ยวทางนั้นแหละ
ทางตัวนี้
เออ
เขาพาทางเลยบ่
บ่จัก ค่อยค่อยไป กูยังบ่ได้ไปเลยมึงว่า กูย่านโลกหัวเบื้องหั่นนะ หนามันหลายฮะ เราเมื่อยดีว่าละพาไรนะ
อืม นี่แหละทางไปนี่มันสิงงมันจะตกโค้ง
ไฟจากเว้ย
น้ำทางนี้เข้าไปได้เลยเหรอ แต่ทางทางมามาทางไหน
เราพามาทางนี่ไปทาง
ทางตรงกลางเลย
เออต้นไปซื้อนี้ไปซื้อนี้เออซื้อนี้เลย ค่อยๆไป เดี๋ยวมันบูบลง มันมีหลุมหนึ่งอยู่ที่เพียงแอวฮะ นะ มึงตกหลุมไหม ดีๆมึงตกหลุม นะเออ ค่อยๆได้ในห้องอ่ะ บ้าโดนเริ่มๆที่มาอะไรมึงตกคลองเมืองนี่ได้หมื่น โดดเราบ่ได้ไปนะพาอะไร กูยานแล้วกลับคือ
ฟังเมืองไหนทาง
กลางเลย
ก็ฟังตรงนี้เลย
งูงูงู กูบอกนี่เฮ็ดกูแล้วกูเปียกกูเลยนี่ มงเขาเหมือนเหมือนมงเขา โคตรตึงพี่น้องเลยบ่าวเหมือนครับ โคตรตึงพี่น้องบ่าวมือครับ กุ้งกุ้งไปบ่ได้ไปบ่ได้กุ้ง กุ้งมันกุ้ง มันกุ้งไปบ่ได้มันกุ้ง กุ้งแล้วถอยถอย เปียกมืด มันกุ้งเนี่ยไปบ่ได้ ไปไหมไหม เจะไม่ยังไม่ทาง มึงอย่าปล่อยขาดที่เออเอาเอาเกลือไว้เอาเกลือไว้ อยากไม่หนากูเลยนี่ บ่ได้บ่ได้จอดก่อนมึงกูขับเองนะถือถือ ถือ ถือมึงครับเนี่ย เออ เออแบบนี้แหละมึงกูเจ็บแบบนี้แหละ ไม่ได้เบอร์จังหวะนี้ ค่อยๆในไหนค่อยๆค่อยๆ โอ้เบิ่งทางกู ค่อยๆค่อยๆมันหา ฮะ บ่ บ่มีอ่ะ แล้วบ่ได้มาได้เหมือนไอ้ฟ้าฮะ
อ่า
บ่มีห้อยเออนี่ห้อยรถเรามามาอยู่มาอยู่
เด้ห้อยรถเด้ห้อยรถเรา
เห็นอยู่ห้อยฮะ กูว่าแล้วลงทางต่างนะมันจะอันนี้
โค้งเท่ากันโอ้เราไปถึงทางเขาไปบ่ถึงทางเขาไปจักทางเลย
เออเข้าไปบ่ถึงทางนี้วะนี่ นี่ว่าเติงเพิ่นไอ้สารเฮ็ดใหม่ เติงมาหนา กูอยากจะมีเทียนะบ่ได้ตัดกล้วยอ่ะ <laughs> นึงอ่ะ เปียกเบิด ไม่แน่หรอกเขาใส่ตรงอย่างว่าเนี่ย พอดีกับเขามันเกือบเป็ดล็อกเลย มึงลงยางมึงก่อนก็ได้เบื้องนะ กูมั่นใจกู เพราะว่ามันเป็นปุ่ม มันรู้ปอดโลด จอดจอดลงยางก่อน ลงยางก่อนเหมือน
โดดโดด
ลงยางก่อนเสื้อกูนี่ มันอันนี้มันมีขุมไหล น่ะมันเป็นขุมทั้งหนายังบ่เสือกู
โอ้
น่ะเห็นบ่ จะรู้ร้านรถ จ้างรถจนปีน้ำเลย คุ้มคุ้มตั้งหนาคุ้มเออวิดแล้ววิดแล้วทางเขายางมันก็จะมื่นไปที่เรื่องเขาเฝ้าพื้นนี่
ตามรอยผู้ใหญ่ม้าไม่กาดก็ นี่แหละตั้งทางทางเที่ยวตัว
บ่แมนเขาเที่ยวทางกู
ใช่ทางนั้นเนาะ
เออเที่ยวทางกันแดง
เปลี่ยนเรื่องเลยวะ
เออทางนี่ฮะทางเขาเที่ยวทางเขายางก็สิว่าเอาที่มันเมือนหลายนั่นมันเป็นคุ้มน่าเห็นบ่ขึ้นบ่ได้ผมซื้อว่าเอาเขามาจะเป็นดีโอ้จะรู้เปิด
ก็ จะสาวกูดู
อย่าหอดกูกูบอกมึงค่อยๆค่อยๆมันมันสิเปียกโทรศัพท์กูยังเหรอต้องเก่าเกียรติเวียดนามสายแน่ไปที่
ถุง
เขาไอ้นี่ทงเขามึงบ่ได้กินไหน
หามเลยนะ ตารุ่นนั้นมันเป็นจ่ายกูพอดีอะ
แย่เข้ามาเลยยางไปเลยแบบการนั้นลงไข่อยู่มีแต่ประตูเว้ยประตูจัง
บ่เปียก
เขาก็เลยมาเหาะทางไงบ่าวมูลก็ไปจอดซื้อน้ำมันไปสีดเศร้าพันวะซื้อมาเนาะเอาไปจับด้วยนะละลอนอยู่ละลอนอยู่พี่น้องว่าเป็นยังแล้ววะไปได้รถไถสิรถไถสิไปได้แล้ววะเข้ามาเข้ามาโอ้ตามหอดพี่น้องเอ้ยก็เลยมาหอดให้เป็นที่เรียบร้อย กกบักนาว กกหมากกาแฟ เราปลูกไว้ พญาพันธุ์เราปลูกไว้ ไป หลายกกอยู่ สามสี่กกอะ ไปเบิ่งหมักถั่วพี่น้อง ถั่วเราปลูกไว้ งามของเราเลยเด้ นี่ สวนยาง เฮาขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮาแหน่เด้อฝากเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป บ๊ายบาย